ในเรื่องของการดูแลผิว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า Alavida เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะของการที่เราจะดูแลความงาม แต่ว่าเป็นทางเลือกที่ทุกคนต้องเลือก นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะดูแลสุขภาพจากภายในของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะความงามภายนอกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านคิดว่าอยากดูแลให้ตัวเองเนี่ยมีบุคลิกนะคะภาพลักษณ์อะไรที่ดีเนี่ยขอให้มันสวยจากข้างในนะคะ เราก็จะมีความสมบูรณ์แบบในการดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะ
ครับถัดมาที่น้องนิวแล้วกันเดี๋ยวให้คุณก้อยปิดท้ายนะครับเชิญครับ
ก็อยากฝากไว้นะคะว่าที่ผ่านมานะคะก็ก็เอ่อไม่ต้องเชื่อใครนะคะจนกว่าเราจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองดีไหมคะ นะคะก็อยากบอกว่าวันนี้ เราได้ทั้งสุขภาพ เราได้ทั้งความสวย ความไบรท์นะคะก็มันบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีข้างในนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะราคาทุกคนเอื้อมถึงและจับต้องได้นะคะค่ะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับ Alavida ของเรานะคะ ที่เพิ่มความชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย และเพิ่มความกระจ่างใสให้กับพวกเราค่ะ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับ